สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็ยังต่อเนื่องจากที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 7 แล้วนะคะท่านสามารถรับฟังนะคะซีรีส์นะคะของประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะ ย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็เลือก playlist จะมี playlist นะคะ ประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะนะคะ ท่านสามารถรับฟังย้อนหลังตอนที่ 1 ถึง 6 ได้ แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นภาษานานาชาติในปัจจุบันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตอนที่ 7 ก็ตั้งชื่อเรื่องว่า Borrowed Words in Old English นะคะ Borrowed Words in Old English นะคะ ก็หมายความว่าคำยืมในภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะ ขอย้อนอดีตกันนิดนึงนะคะ Old English นะคะ ภาษาอังกฤษยุคเก่าก็เริ่มต้นขึ้นราวๆศตวรรษที่ 5 โดยประมาณนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงศตวรรษที่ 11 ก็เป็นภาษาของชาว Anglo-Saxons นะคะ ชาว Anglo-Saxons เนี่ยก็อพยพเข้ามาจากแถบเยอรมันนะคะ แล้วก็แถบเนเธอร์แลนด์นะคะ มาสู่เกาะอังกฤษ มา settle down นะคะ ตั้งรกรากนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของภาษา Old English นั่นเองนะคะ ความเดิมจากตอนที่ 6 นะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังถึงคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะ ว่ามีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้นะคะคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่าเนี่ยก็เป็นคำที่มาจากราก Germanic นะคะ โดยแท้นะคะ Germanic นี่คือกลุ่มภาษาที่อยู่ภายใต้ครอบครัวใหญ่ก็คือ Indo-European นะคะ Germanic นี่เรียกว่าเป็นกลุ่มภาษาของภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมันนะคะ ภาษาเหล่านี้นะคะจะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นภาษาพี่ภาษาน้องกัน ทีนี้เนี่ยดั้งเดิมก็คือพูดกันในแถบเยอรมันนะคะ แล้วก็พอมาตั้งรกรากในอังกฤษนะคะ ก็คนเหล่านี้ก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของภาษาอังกฤษนะคะ ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่ใช้ในช่วง Old English นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่มาจาก พ่อแม่นะคะกลุ่ม Germanic โดยตรงนะคะ เรียกว่ามีคำยืมที่มาจากภาษาอื่นๆเนี่ยน้อยมากๆนะคะ จากที่ค้นคว้ามานะคะคำยืมที่พบใน Old English นะคะมีประมาณ 3% เท่านั้นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับในปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษยุคใหม่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะจะมีคำยืมประมาณ 70% นะคะ ทีนี้คำสมัย Old English เนี่ยนะคะเหลือประมาณแค่ 4,500 คำนะคะในภาษาอังกฤษยุคปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพื้นๆนะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ กินเดินนอนอะไรพวกเนี้ยนะคะก็จะเป็นคำที่มาจากรากเหง้านะคะตั้งแต่สมัย Anglo-Saxon นะคะ ทีนี้ลักษณะของคำศัพท์ที่เด่นๆนะคะก็จะเป็นคำผสานนะคะหรือว่า complex words นะคะคือในยุคเก่าเนี่ยก็ได้มีการสร้างคำใหม่โดยใช้รากเดิมนะคะด้วยการเติม prefix suffix นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องแปลกใจเลยที่ภาษาอังกฤษในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะจะมี complex words นะคะมากมายมหาศาลนะคะก็คือคำที่ ใช้รากเดียวกันนะคะแล้วก็ สร้างคำใหม่โดยการเติม prefix suffix เข้าไปนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะปัจจุบันอย่างเช่นเราจะพูดว่า simple ใช่ไหมคะที่แปลว่าง่ายนะคะ ก็สามารถสร้างคำใหม่เช่น simplify นะคะจาก adjective เป็น verb นะคะ simplification จาก verb เป็น noun อะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็ เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมานะคะจากสมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนะคะ prefix suffix บางตัวยังคงมีใช้อยู่ถึงปัจจุบันแต่หลายตัวก็ไม่มีใช้แล้วนะคะ อีกลักษณะหนึ่งที่เด่นๆนะคะก็คือว่าอังกฤษยุคเก่าเนี่ยมี compound words นะคะคำผสมเนี่ยมากมายนะคะ ซึ่งเหมือนกับในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษนะมีทั้ง complex words แล้วก็ compound words เป็นจำนวนมากนะคะ compound words ก็คือคำผสมก็คือเอาคำสองคำหรือมากกว่านะคะมาเรียงต่อกันนะคะแล้วก็ สร้างความหมายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนนะคะ ยกตัวอย่างในปัจจุบันก็อย่างเช่น greenhouse นะคะ green บวก house ก็หมายถึงเรือนกระจกอย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่างเช่น whitewash นะคะอาจจะหมายถึงฟอกขาวก็ได้นะคะแต่หมายถึงเอาหลักฐานเนี่ยไปกลบเกลื่อนนะคะก็คือไปฟอกหลักฐานก็ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นตัวอย่างของคำผสมนะคะที่พบในปัจจุบันซึ่งก็มีที่มาจากอดีตนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะถึงคำศัพท์ในภาษาอังกฤษยุคเก่าค่ะแต่ว่าจะเจาะไปที่คำยืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อ borrowed words นะคะซึ่งหมายถึงคำยืมนะคะหรือจะใช้คำว่า loan words ก็ได้นะคะ loan words นะคะหรือ borrowed words นะคะ คำยืมเนี่ยที่ว่ามีกันน้อยนะคะราวๆ 3% เนี่ยก็มาดูกันสักหน่อยนะคะว่าเขายืมมาจากใครนะคะ หลักๆเลยนะคะคำยืมในสมัยยุคเก่าเนี่ยมาจากภาษาละตินนะคะแล้วก็มาจากภาษานอร์สนะคะทีนี้ภาษาละตินเนี่ยคือภาษากลุ่มไหนนะคะภาษาละตินก็เป็นลูกของภาษาอิตาลิกนะคะผู้ที่ใช้ภาษาละตินก็คือชาวโรมันนะคะ ภาษาละตินซึ่งเป็นลูกของอิตาลิกก็เป็นลูกของอินโดยุโรเปียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยละตินเนี่ยก็เป็นญาติกันเลยเป็น cousin นะคะเป็น sisters มากกว่านะคะเป็น sister languages ภาษาพี่ภาษาน้องกับกลุ่ม Germanic นะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นลูกของกลุ่มภาษาอินโดยุโรเปียนนะคะ นี่คืออิทธิพลที่1นะคะส่วนอิทธิพลที่2ก็คือภาษานอร์สนะคะ ภาษานอร์สนี่ก็มาจากกลุ่มเจอร์แมนิกเพราะฉะนั้นนอร์สเนี่ยกับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็คือใกล้ชิดกันมากนะคะเพราะว่ามาจากกลุ่มเจอร์แมนิกเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันนะคะถามว่าภาษานอร์สใครเป็น speakers นะคะผู้พูดนะคะก็คือชาวไวกิ้งชาวไวกิ้งปัจจุบันลูกหลานคือใครก็คือ กลุ่มชนที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานของภาษานอร์สนะคะก็คือภาษาสวีดิชนะคะภาษาสวีเดนภาษาแดนิชภาษาเดนมาร์กนะคะ Norwegian ภาษานอร์เวย์นะคะ Icelandic นะคะภาษาไอซ์แลนด์นะคะ Gotlandic นะคะแล้วก็ฟาโรสนะคะก็ยังพบอยู่นะคะอย่างเช่นในหมู่เกาะฟาโรอย่างนี้เป็นต้นนะคะพวกนี้เป็นเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยกับภาษาอังกฤษ ทีนี้เนี่ยการยืมภาษาสมัยนั้นมันก็จะเคียงคู่กับประวัติศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูนะคะว่าคำยืมที่มาจากภาษาละตินเนี่ยนะคะ เข้ามาได้อย่างไรนะคะ อย่างที่ได้บอกไปภาษาละตินเนี่ยผู้พูดก็คือชาวโรมันนะคะ การเข้ามาของชาวโรมันเนี่ยนะคะเข้ามาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลนะคะก็คือ มายึดเกาะอังกฤษนะคะแล้วก็ตอนนั้นยังเป็นพวกเคลส์อยู่ด้วยนะคะ ในรอบแรกนั้นนะคะก็เข้ามาแต่ก็ไม่ได้มาเรียกว่าเปลี่ยนนะคะให้คนในหมู่เกาะอังกฤษเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะคะคือปกครองยาวนานตั้งแต่ก่อนคริสตกาลจนถึงหลังคริสตกาลนะคะทีนี้มีเข้ามารอบที่2นะคะรอบที่2เนี่ยจะเกิดขึ้นปลายศตวรรษที่6นะคะก็คศ500กว่าเนี่ยแหละค่ะนะคะ สมัย King นะคะ Ethelbert นะคะ Ethelbert นะคะเป็น King of Kent นะคะเป็นกษัตริย์นะคะของ แถบเคนในเกาะอังกฤษนะคะ ท่านได้เปลี่ยนนะคะศาสนานะคะมานับถือเป็น Christianity นะคะนับถือศาสนาคริสต์นะคะคำว่า Christianity ก็คือศาสนาคริสต์นะคะส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ Christian นะคะก็ได้ convert นะคะเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อ ผู้นำนะคะเปลี่ยนศาสนาก็ย่อมมีอิทธิพล กับ ผู้ตามนะคะผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนะคะเพราะฉะนั้นคนก็หันมานับถือศาสนาคริสต์กันนะคะทีนี้แน่นอนนะคะก็ต้องทำพิธีทางศาสนา นะคะคำศัพท์ต่างๆที่อยู่ในภาษาละตินก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอิทธิพลของภาษาละตินที่มีต่อภาษา Old English นะคะก็เริ่มขึ้น นับตั้งแต่ศตวรรษที่6นะคะแต่ยังไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนหรอกนะคะจนกระทั่งมีการพบหลักฐานในเวลาต่อมานะคะ แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มนะคะสำหรับอิทธิพลของภาษาละตินนะคะก็คือคำยืมที่มาจากอิทธิพลของศาสนาคริสต์นะคะหรือว่า Christianity นะคะแล้วก็คำยืมที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะคะเพราะว่า พวกภาษาละตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มักจะเป็นพวกที่มีความรู้มีการศึกษาหรือพระนักบวชนะคะที่อ่านคัมภีร์อ่าน คำสอนของนักปราชญ์ต่างๆนะคะในกรุงโรมนะคะ แล้วก็มีคำยืมส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ คำศัพท์นะคะที่ได้อิทธิพลจากภาษาละตินที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์นะคะก็ เป็นเพราะว่ากษัตริย์ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นะคะ ยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะซึ่งยังมีใช้ในปัจจุบันนะคะแต่ว่ายืมมาด้วยอิทธิพลศาสนาคริสต์ตั้งแต่สมัยเก่านะคะอย่างเช่น abbot นะคะ abbot นะคะก็หมายถึงเจ้าอาวาสนะคะ nun แม่ชีนะคะ Pope พระสันตะปาปานะคะ Archbishop นะคะ พระระดับผู้นำนะคะหรือ priest นะคะก็คือพระนะคะเพราะฉะนั้นคำศัพท์พวกนี้ก็ได้อิทธิพลของภาษาลาตินที่เข้ามาสู่ภาษาอังกฤษในสมัยอังกฤษยุคเก่านะคะหรืออย่างเช่นนะคะกิจกรรมทางศาสนานะคะหรือว่าของใช้ที่เกี่ยวข้องนะคะยกตัวอย่างนะคะ altar นะคะ altar นะคะแท่นบูชานะคะ martyr นะคะวีรบุรุษทางศาสนานะคะ Mass นะคะก็คือพิธีมิสซานะคะที่เป็นพิธีรำลึกถึงวันสวรรคตของพระเยซูนะคะ หรืออย่างเช่น psalm นะคะ P S A L M นะคะ psalm นะคะ อันนี้ก็ ตัว P ไม่ออกเสียงนะคะ ตัว L ไม่ออกเสียงนะคะ อันนี้ก็หมายถึงเพลงสวดนะคะ ก็มีอีกหลายคำนะคะ แต่ว่า นี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับนักการศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับการศึกษาการเรียนรู้นะคะ ก็อย่างเช่น history นะคะ ประวัติศาสตร์ หรือคำว่า school นะคะ ก็เข้ามาในสมัยนี้นะคะ ส่วนคำยืมภาษาละตินที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็ยังพอพบอยู่บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น plant พืชนะคะ mat นะคะ เสื่อ sock นะคะ ถุงเท้านะคะ mat ตรงนี้คงไม่ใช่เสื่อกระจูดแบบบ้านเรานะคะ ก็คงหมายถึงว่า ผ้ารองผ้าเขาเรียกอะไรคะพรมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ cap หมวกแก๊ปนะคะ chest นะคะตู้เก็บของอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งแบบเล็กแบบใหญ่เราใช้คำว่า chest ได้นะคะ หรืออย่างเช่น millet นะคะข้าวฟ่าง radish นะคะ พวก ผักที่เป็นหัวหัวเหมือนหัวไชเท้านะคะ lentil นะคะ ก็คือถั่ว lentil นะคะ พวกนี้ก็ มีเป็นคำยืมที่มาจากภาษาละตินนะคะ ยังมีอีกนะคะ ก็เรียกว่าคำยืมสมัยนั้นมีประมาณ 900 คำนะคะ ส่วนหนึ่งในนั้นก็มาจากภาษาละตินนะคะ อิทธิพลที่2นะคะก็คือภาษา Norse นะคะ หรือบางตำราอาจจะใช้ว่า Old Norse ก็คือ Norse รุ่นโบราณนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะ ภาษา Norse ก็อยู่ภายใต้กลุ่ม Germanic ซึ่งเป็น ตระกูลเดียวกันกับภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ใครพูดภาษา Norse หรือ Old Norse ก็คือชาวไวกิ้งนะคะจำได้ไหมคะ ชาวไวกิ้งเนี่ยได้เล่าให้ฟังไปตอนที่แล้วว่าเขา เข้ามาบุกรุกเกาะอังกฤษนะคะ ในสมัย ศตวรรษที่ 8 นะคะ เข้ามาโจมตี โบสถ์วิหารต่างๆ เพราะว่ามีทรัพย์สินมูลค่าเยอะนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดก็มาตั้งรกรากนะคะ ในเกาะอังกฤษนะคะ โดยอยู่แถบทางเหนือแล้วก็แถบตะวันออกของอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้น Norse เนี่ยเป็นภาษาพูดของชาวไวกิ้งนะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานต่อมาก็คือพวกชาวสแกนดิเนเวียนนะคะ ที่ใช้ภาษาภายใต้กลุ่ม Old Norse นะคะ ทีนี้ในสมัย Old English นะคะ พอชาวไวกิ้งเข้ามา settle down นะคะ ก็มีลักษณะพิเศษนะคะ ก็คือว่า 1 มีการ intermarry นะคะ intermarriage นะคะ กับ ชนพื้นเมืองนะคะ ก็คือชาวอังกฤษนะคะ ก็คือแต่งงานกันนะคะ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า bilingualism นะคะ ก็คือคนพูดได้สองภาษานะคะ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษานอร์สนะคะ แล้วก็มีเขตการแบ่งเขตการปกครองนะคะที่เรียกว่า Danelaw นะคะ Dane นี่ตรงคือ Danish นะคะเดนมาร์กนะคะ ก็มีเขตเหนือนะคะกับเขตตะวันออกที่อยู่ภายใต้การปกครองของชาวไวกิ้งก็จะมีกฎหมายของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะพิเศษดังกล่าวก็คือว่า ภาษาอังกฤษกับภาษา ของ Norse เนี่ยนะคะก็ใช้เคียงคู่กันไปนะคะไม่ใช่ว่าพอเข้ามาตั้งรกรากแล้วก็ภาษาอังกฤษเลือนหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มาดูลักษณะเด่นๆนะคะว่าอิทธิพลของภาษานอร์สเนี่ยที่มีต่อภาษาอังกฤษนะคะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะก็จะมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆนะคะก็คือ place names นะคะชื่อสถานที่นะคะ personal names ก็คือชื่อบุคคลนะคะแล้วก็ general words ก็คือคำที่ใช้โดยทั่วไปนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะคำที่บอกสถานที่ที่ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่และเดาได้เลยว่าเป็น ถิ่นที่ตั้งนะคะของ ชาวไวกิ้งมาก่อนนะคะ ได้แก่คำที่ลงท้ายด้วย by นะคะ b นะคะหรือลงท้ายด้วย thorp นะคะ thorp นะคะลงท้ายด้วย thwaite นะคะ thwaite นะคะบางที่ก็อ่านว่า thwaite นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย toft นะคะ toft นะคะ รวมทั้งลงท้ายด้วย holm นะคะเพราะฉะนั้นสถานที่ที่ลงท้ายด้วย เรียกว่า suffix ละกันนะคะเหล่านี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นว่าเป็นถิ่นที่ตั้งเดิมของชาวไวกิ้งนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะลงท้ายด้วย by นะคะปกติ by ตรงนี้นะคะเป็นคำจาก Norse ที่ให้ความหมายว่า farm นะคะหรือ town ก็ได้นะคะก็คือหมายถึงเรือกสวนไร่นาหรือว่าเมืองนะคะ เช่นเมืองนะคะ Derby นะคะ Grimsby Rugby นะคะ Naseby นะคะก็ชื่อเหล่านี้นะก็สะท้อนที่มานะคะหรืออย่างเช่น Thorpe นะคะ Thorp Thorpe แปลว่า village นะคะหมู่บ้านนะ ยกตัวอย่างคำบอกคำชื่อสถานที่ในปัจจุบันนะคะ Althorpe นะคะ Astonthorpe นะคะ Linthorpe พวกนี้นะคะ หรือ Thwaite นะคะ Thwaite นะคะปกติจะแปลว่า clearing นะคะหรือว่า meadow นะคะทุ่งนานะคะ ที่เป็นทุ่งนาเล็กๆนะคะแล้วก็เลี้ยงสัตว์ไปด้วยโดยเฉพาะเลี้ยงม้านะคะ ยกตัวอย่างเมืองนะคะ Braithwaite นะคะ Applethwaite นะคะ Storthwaite นะคะ ส่วนคำที่ลงท้ายด้วย toft นะคะ toft นะคะ toft นะคะ ตรงนี้คำว่า toft เนี่ยหมายถึง homestead นะคะ หมายถึงมีบ้านแล้วก็มีพื้นที่รอบๆนะคะ เป็นฟาร์ม เป็นเรือกสวนไร่นานะคะ ยกตัวอย่างเมือง Lowestoft นะคะ Eastoft แล้วก็ Sandtoft อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็เป็น place names ที่ได้อิทธิพลมาจากภาษา Norse นะคะ สำหรับอิทธิพลในเรื่องของชื่อเฉพาะนะคะ ก็คือนามสกุลนะคะที่เรียกว่าลงท้ายด้วย son นะคะ son นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Davidson Jackson นะคะ Henderson พวกนี้ก็ คืออิทธิพลของชื่อนะคะจากภาษา Norse หรือภาษาของชาวไวกิ้งนะคะ เพราะนั้นก็ ใครที่นามสกุลสั้นๆเนี่ยนะคะลองถามดูว่ามีต้นตระกูลนะคะมาจากไหนนะคะ สรุปแล้วนะคะก็นี่คืออิทธิพลหลัก2ภาษานะคะที่มีต่อภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะ ซึ่งก็ได้แก่ภาษาละตินแล้วก็ภาษานอร์สของชาวไวกิ้งนะคะ คำศัพท์ของภาษานอร์สเนี่ยเข้ามาสู่ภาษาอังกฤษก็ประมาณ 1,000 คำสำหรับคำที่เป็นคำพื้นๆทั่วๆไปประมาณ 1,000 คำนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า score คะแนน fellow เพื่อนนะคะ landing นะคะ จอดนะคะ take อย่างนี้ก็ใช่นะคะ หรือแม้กระทั่งคำที่เป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 พหูพจน์นะคะ พวก they them their อะไรพวกนี้ค่ะที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ they ภาคประธาน their ของเขาใช่ไหมคะ them ก็เป็นกรรมนะคะ อันนี้พวกมันพวกเขาทั้งหลายเนี่ย อันนี้คืออิทธิพลของภาษานอร์สนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษดั้งเดิมนะคะ ส่วนอิทธิพลอื่นๆนะคะก็ พบว่ามีคำบางคู่นะคะที่เรียกว่าอะไรเป็นคู่แข่งกันระหว่าง Old Norse นะคะภาษานอร์สยุคเก่าแล้วก็ Old English นะคะใช้เคียงคู่กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำภาษาอังกฤษโบราณเนี่ย ditch นะคะที่แปลว่าคูน้ำนะคะภาษา Old Norse นะคะก็ใช้คำว่า dike นะคะ แต่ว่าความหมายจะเปลี่ยนไปละนะคะคือคำว่า dike เก็บไว้ใช้หมายถึงผนังกำแพงนะคะที่ไว้กั้นน้ำจากทะเลนะคะไม่ให้น้ำท่วมนั่นเองนะคะ หรือคำว่า rise นะคะอันนี้ที่แปลว่าขึ้นนะคะอย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้เป็น Old English ค่ะภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าถ้า คำว่า raise นะคะที่แปลว่ายกขึ้น raise your hand นะคะอันนี้มาจากภาษา Old Norse นะคะ คำว่า craft นะคะ งานประดิษฐ์งานฝีมือ อันนี้ภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะ แต่ถ้า skill นะคะ ทักษะหรือความชำนาญก็มาจากภาษา Old Norse นะคะคำว่า shirt นะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะ ดั้งเดิมเคียงคู่มากับ skirt นะคะ skirt นี้มาจาก Old Norse นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบางคำที่ตอนยืมเข้ามาเนี่ยก็ใช้เคียงคู่กันนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ความหมายก็อาจจะมีเปลี่ยนไปนะคะ ลักษณะเด่นๆของอิทธิพล Old Norse อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ พบว่าทำให้เพศนะคะ เพศของคำที่เรียกว่า gender เนี่ยมันหายไปนะคะ เดิมภาษาอังกฤษยุคเก่าเนี่ยจะมีคำศัพท์แต่ละตัวจะมีเพศด้วยนะคะ เพศหญิงเพศชายนะคะ หรือแบบ neuter นะคะ ไม่มีเพศนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไว้ยกยอดพูดในเรื่องของ grammar นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามายุคไวกิ้งนะคะ เพศทางภาษาก็เลยเลือนหายไปนะคะ คือทำอะไรต่ออะไรให้มันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับอิทธิพลของคำยืมนะคะ จากภาษาลาตินแล้วก็ภาษา Norse ที่มีต่อ Old English เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ฟังเพลินๆละกันนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาเล่าให้ท่านผู้ฟังแบบนี้ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ